เดี๋ยวมาอีกรอบนึงเจอเลย
เป็นไร เอา มาดูเด็กน้อยเราดีด
มาดูกันเวลาคนไปถ่ายไม่เคยหรอก
เออ เอาเอา ตัวอะไรนี้ ทำไมมอมแท้ อ่ะ อ่ะ ขุด ขุดเร็วๆ ขุดหลุม ขุดหลุมอืม ขุดหลุม พ่นทราย ท้าพ่นทรายอ่ะพ่น บอลซื้อมาให้ก็แตกนะคะ คุณ อ่า คุณแม่นิชารัตน์ซื้อบอลให้ลูกหนึ่งก็เล่นได้แค่วันเดียวแตก เอา <laughs> นอนนะ โอ้ โอ้อุ้ยอุ้ยติด ติดเสา อุ้ยไหล <laughs> อาย เตา ไหลลงไปข้างล่าง อุ้ยอย่างมอม ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอู้ไปแล้ว อืมอืม ของเล่นใหม่ ได้ของเล่นใหม่อือ อือดี เออนี่แน่ ดูซิเอาจะขุดบ่อไว้ลงบ่อสปาโคลน ขุดบ่อไว้ ขุดบ่อไว้สปาโคลนเอานอน โอ้ย เอาหันไปทะเลาะกับเสา อ่ะ มาดิมาดิเสา เอาเสาออกเสาเกะกะ เสาเกะกะอ้วนจะนอน อืม เอานอนท่าไหนก็ไม่อ่ะยังไม่เข้าที่อ่ะ <laughs> เก็บไปทิ้งสิ เก็บไปทิ้งไม่เอาไม่เก็บ โอ้ยดู ได้กลิ่นฝน ฝนลงเม็ดแล้ว ฝนลงเม็ดแล้วอ้วน นี่มีเสียงด้วยนะคะ อืม นี่แน่ นอนไม่ได้แม่ติดเสา แล้วหนูจะขุดลงไปทำไม ทำไมหนูไม่ไปขุดข้างล่าง อ่ะ อ่ะ โอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้ ดูขานะคะ ขา ไปดูคนมัน คนจะลุกไม่ได้ เอาไหลไหลไหลลงมา ไหลลงมา อือ อือ ไหลลงมา ท่านอนแต่ละท่านี่ โอ้โห เอามาจากไหนนี่ ฮะ เอามาจากไหน หืม ดู มันจะนอนได้ไหมนอนแบบนี้เบส หืม อืม อืม ดูท่านอนเขา อืม อืม ดู อ่ะ แล้วทำไมไม่ไปนอนฝั่งนู้นดีๆ เอาขาติดแล้ว ขาติดแล้ว เอา อืม เป็นไร เหนื่อย
อายา
เหนื่อยแล้ว เหนื่อย เหนื่อยแล้ว ว้า
อายาอุ้ย
เฮ้ย เหมือนโดนสตาร์ฟ เบสโดนสตาร์ฟ เออ เอาไหม อู้ ดูนะ เขาขุดลงไป ขุดดินลงไป
เดอร์เมด เอ๊ะอยากกินดินอยากกินดิน ดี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 
อืม
อยากกินดิน
อร่อย ดินอร่อย พี่ปอ
ดินอร่อยยังไงมันกินดินไม่ได้
ก็จะกิน
มันจะกินดินได้ไง กินดินไม่ได้ครับภูเบศ
กินแล้วเดี๋ยวก็อึไม่ออกคอยดูนะเออ กระดิ่งนี่เนาะ เอาไว้อย่างนั้นก็คงจะดังหรอก เวลาหนีไปเที่ยวนี่
กระดิ่งมันได้อยู่ข้างล่างกระดิ่งอยู่ข้างบนหัวนั่นน่ะ มันไม่ใช่กระดิ่งนะ
เวลาหนีไปเที่ยวนี่พ่อกับแม่ไม่ต้องรู้เลย มิด อืม
หนีไปเที่ยวจะได้ไม่ต้องรู้ไง
กระดิ่งไม่ดังนะ
ก็ไว้ข้างบน
ท่านอนแต่ละท่านี่แม่ปวดใจ ดูท่านอนอึ่งอ่างนอน
หนุ่มน้อยร้อยลีลา
ดูอึ่งอ่างน้อย อ่ะหลับด้วย อ่ะ นอนหลับด้วย อ่ะ
ท่าอะไรอ่ะภูเบศท่าอะไร อ่ะท่าอะไร
ท่านอนดากโด่ง
หนูนอนท่าอะไร
ท่านอนดากโด่ง
ท่านอนดากโด่ง
อืม มันรู้จักท่านอนดากโด่งไหม
มอมแมมหมดแล้วอาบน้ำไหมพี่อาบน้ำให้อาบน้ำไหมอาบน้ำปะ
ไม่ ไม่ ไม่
อาบน้ำปะ
หนาว
หนาวยังไงไม่หนาวหรอก
ฝนตก
มอมแมม
ฝนตกหนาว ดู
เราคอยดูฝนตกนะคะพี่ควานเอาออกมาไว้
ข้างนอก
ข้างนอกนะคะ
ดูเบสเล่นน้ำฝน น้ำบานเลยอะ
คึกคักใหญ่เลยแหละถ้าฝนตกอ่ะ
โอ้ย เป็นเรื่องปกตินะคะ เด็กน้อยกับน้ำฝน ดู โอ้ย ขามันจะเจ็บนะลูก
แต่ละท่านะคะ
อะ โอ้ย แต่ละท่าปวดใจเหลือเกิน
แต่ละท่าภูเบศอื้อหือ
อะ เล่นแต่ละท่า
โอ๊ะ
อะชน
ทำไมไปทะเลาะอะไรกับเสาล่ะ
เสาเกะกะ อืม
เสาเกะกะถอนทิ้งเลยหนูถอนทิ้งเลยภูเบศ
กำลังขุดอยู่ พี่ปอไม่รู้เรื่องเลยเห็นไหมนี่ รอยขุดอยู่นี่
กำลังขุดอยู่
อืม
นี่รอยที่ภูเบศจะขุดเสา
ขุด ขุด <laughs> ขุดเอาเสาออก
ขุดออกข้างนอกนะไม่ได้ขุดตรงเสานะ
<laughs> ขุดเสาออก เสาเกะกะ ซ้ายเข้าตาหรือเปล่า ทำไมทำตาหยีๆ ฮะ
เฮ
อุ้ย
้
มีเป่าด้วย มีเป่าด้วย
ยืนชมวิวหรือเปล่านั่นน่ะ
ฝนลงเม็ดปล่อยๆ
ยืนชมวิวเหรอ
ไปยืนตากน้ำฝน
ยืนตากน้ำฝน
อืม
มาแล้วมาแล้วมาแล้วว้าย
มาแล้ว โอ้ย
เก็บไว้นะ
วางไว้ตรงนั้นก็ได้ อ่ะ ดู ท่านอนที่ไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใครนะคะ ท่านอนเขา อ่ะ อ้าว อ้าว ความสามารถพิเศษ อ่ะ ความสามารถพิเศษของเบส นอนหัวทิ่มตูดโด่ง อ่ะ ก็มันติดเสา หนูจะนอนยังไง หนูก็เบี่ยงตูดมาทางนี้วะ อืม อืม หนูนอนได้แม่อย่ายุ่งกับหนู เขาบอก นี่แน่ ขุดเสาออกเสาเกะกะ ทะเลาะกับเสา อ่ะ อ่ะ ขุดออก ขุดดินออกให้หมดตรงนั้นน่ะ แต่แต่ละท่านี่โอ
ขุดออกให้หมด
้ย ขุดขุดขุดได้ไหม จะออกยัง พี่ปอช่วยหน่อยบอกพี่ปอช่วยขุดว่ะ โอ้โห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 
ช่วยขุดเหรอให้ช่วยขุดเหรอ
พี่ปอช่วยเบสขุดหน่อยเร็วๆเบสจะขุดเอาเสาออกเสาเกะกะ
ขุดเลยขุดเล ย
ที่เล่นเยอะแยะไม่เล่น นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้อ่ะครอบครัวของน้องเมษาภูเบศด้วยนะคะมีช้างทั้งหมดสี่เชือกนะคะมีลุงทองคำป้าแก้วนะคะ แล้วก็แม่พลอยแล้วก็น้องภูเบศนะคะกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกันเยอะๆนะจ๊ะแล้วเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า